ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมขอพากลับมาที่สะพานตรงคลองบางพุทโธนะครับ สะพานเดิมที่เขาได้ทำการทุบทิ้งไปแล้วนะครับว่า มี สถานะเป็นอย่างไรบ้างไม่หายไปหมดเลยนะครับ แล้วผมจะพาไปดูทั้งสองฝั่ง ของถนนด้วยนะครับ ที่ เขาได้มีการปิดถนนและการรื้อถอนถนนเดิมออกแล้ว เตรียมตัวขูดแล้วสร้างถนนใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ วันนี้ผมพามาที่คลองวัดบางพุทโธนะครับ ซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยผมพามาดูเขาทุบ สะพานเดิมทิ้งเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะฮะสะพานเดิมเนี่ยหายไปหมดเลยนะครับ แล้วเขาก็ทำการ เตรียมพื้นที่เพื่อที่จะนำปั้นจันนะครับ ลงมาตอก ผมจะตอกแล้วนะครับ นี่ครับก็ข้างล่างนี่นะ เป็นพื้น ที่จะมีการตอกนะครับผม สะพานใหม่สวยงาม สะพานเก่าหายไปไกล จะกำลังจะกลายเป็นสะพานใหม่นะครับ ครับถัดจากสะพานนะครับ มุ่งหน้าไปถนนโรบินสันนะครับ ถนนเส้นเดิมเนี่ยเขาถูก milling ครับ การ milling เขา milling เอาตัวแอสฟัลต์เดิมออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการขุด เอาชั้นพื้นทางนี้ออกเลยเป็นพวกเศษขยะพวกนี้ออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เตรียมตัวที่จะบดอัดใหม่นะครับ ก็มีการขยายถนนเพิ่มขึ้น ตรงนี้ก็เป็นไหล่ทางที่ขยายเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ มีการบดอัดทรายต่างๆ เครื่อง milling อยู่ข้างหน้าเราด้วยนะครับ เดินไปดูเครื่อง milling หน่อยนะครับ นี่นะครับเครื่อง milling ตัวนี้เขาก็จะใช้เครื่องตัวนี้นะครับ milling ถนนเก่าออกไปจนหมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะทำการบดอัดถนนใหม่นะครับ นี่คือความก้าวหน้าส่วนที่เขาเปิดถนน และส่วนที่เขาปิดถนน แล้วเขาก็จะทำการขูดเอาแอสฟัลต์ออกนะครับ แล้วก็มีการบดอัดใหม่ ขูดแอสฟัลต์ออก แล้วก็ เอาใช้แมคโครนะครับมาขุด เอาชั้นพื้นฐานที่เป็นเศษขยะออกนะครับ ที่มันไม่ smooth นะครับ ออกแล้วก็เดี๋ยวบดอัดใหม่ ครับเดี๋ยวขออ้างอิงจากคลองบางพุทโธนิดนึงครับ เราวิ่งย้อนกลับไปทางแยกโพเก้าต้นนะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยนะฮะถนน ตรงนี้คือทางหลวงชนบทนะครับ วิ่งไปตรงทางไหนเนี่ยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยถนนได้เริ่มขูดเอาชั้นดินเดิมออกนะครับ แล้วก็มีการบดอัด ให้กลับสู่ standard เดิมก็คือว่าบดอัดแล้วก็ทดสอบให้ได้เริ่มต้นจุดเริ่มต้นนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ จะเริ่มลงทรายแล้วก็บดอัดไปเรื่อยจนถึงระดับชั้น sub-base นะครับ มีบางส่วนก็มีการฝังท่อระบายน้ำ ตามจุดต่างๆนะครับ ตรงนี้คือถนน ที่เขาขยายลายทางเพิ่มขึ้นนะ เพราะถนนใหม่เนี่ยใหญ่มากๆเลย ตรงนี้ก็มีการวางท่อระบายน้ำนะครับ ตามจุดต่างๆนะครับ วางท่อระบายน้ำ ตรงจุดนี้นี่ที่เขาขูดเอาชั้นดินเก่าออกหมดเลยนะครับ ที่ผมไปเมื่อกี้ก็คือว่าเมื่อเขา milling นะครับ เขา milling เสร็จแล้ว ก็คือการเอาแอสฟัลต์เดิมออก แล้วก็จะมีแมคโครนะครับ มาขุดเอาพวก ชั้น ตรงแอสฟัลต์ที่ยังไม่หมดนะเอาออกไปให้หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเขาจะปาดหน้าให้ ระดับลงไปต่ำ ผมคิดว่าประมาณ 90 เซนจากของเดิมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มมีการบดอัดนะครับ ให้ดีเลย หลังจากนั้นไม่ว่าจะวางท่อเราก็จะเริ่ม เท ทรายบดอัด เริ่มบดอัดกันใหม่นะครับ เริ่มต้นใหม่เลยอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ครับตรงจุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างสมบูรณ์มองเห็นภาพชัดเจนก็คือ step แรกคือการ milling เอา asphalt layer ออกก่อนเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะเหลือเศษส่วนที่เครื่อง milling ไม่สามารถจะขุดออกได้ แต่ว่ารถแมคโครเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาขุดเอาชั้นหน้าดินตรงนี้ออกไปหน้าแอสฟัลต์นี้ออกให้หมด หลังนั้นก็จะมีการ ตัด cut off ดินเก่าออกให้หมดเลย แล้วถึงจะเริ่มต้นบดอัดกันใหม่เลยนะครับ ตรงนี้แหละครับคือจุดไฮไลท์ของ การถนนนะครับ เริ่มบดอัดกันใหม่นะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับ เมื่อถนนใหม่เปิดเกิดขึ้นนะครับ ถนนเก่าถูกรื้อและเร่งทำการบดอัด รื้อของเก่าออกบดอัดใหม่นะครับ โอเคครับตอนนี้ถนนความยาวประมาณสัก1 กิโลเมตรนะครับ เกือบจะ ได้เห็นรูปเห็นร่างกันแล้วนะครับตอนนี้ ครับวันนี้ผมก็ขอพามาที่ คลองบางพุทโธ แล้วก็ถนน ที่อยู่ระหว่างสะพานคลองบางพุทโธเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะ ให้เห็นความก้าวหน้าของงานถนนงานสะพานในส่วนที่เขาปิดไปแล้ว เมื่อเขาปิดแล้วเขาเร่งทำการรื้อถอนถนนเก่าออกรื้อสะพานเก่าออก แล้วทำการเริ่มต้นบดอัดถนนใหม่ทันทีเลยนะครับนี่คือความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับ สุดยอดครับผม